ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย วันนี้จะนำท่านผู้ชมมาดูมาชมเกี่ยวกับการแสดงศิลปะแม่ไม้มวยไทย เชิญรับชมครับ
อันมวยไทย นั้นยิ่งยง มีพิษสงเยี่ยงนาคา ถึงเล็กก็เล็กปลาพันลูกหม้อว่ายอดยง มีพิษทั่วสารพาง ตลอดร่างรูขุมขน หากสู้คนต่อคน ประกาศท้าทั่วฟ้าดิน
ขอจบลงคงไว้แต่เพียงเท่านี้ฝาก Subscribe กดไลค์กดแชร์ และติดตามเป็นกำลังใจให้กับศน.จิ๊บในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ
รำทำเพลง เด่นเก่งวิชาการ แนะนำทำอาหาร อาชีพนั้นยิ่งใหญ่ ดูช่องท้องถิ่นไทย โปรดกดไลค์กดแชร์ แน่นอนกดติดตาม